ซ้าย อื้อหือ อีกลูกหนึ่งแล้วนะคะคุณผู้ชม อันนี้เราจะยังไม่ถอนขออีกลูกหนึ่งเนาะ แล้วค่อยถอนโอเคปะ มาหนึ่งสองสามนี่ เราต้องเป็นตัวโอ้โห ได้นะครับทุกคน นี่เราก็จะมาถอน โอ้โห ทุกคน สองลูกอะลูกละสามสิบนะคะ เราเสียไปหกสิบบาท แต่เราได้มาร้อยสิบห้าบาทเลย ถือว่ากำไรก็โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องหวานใจพาปั่นจ้า วันนี้นะคะ เราไม่ได้มาปั่นค่ะ เราจะมาเตะคนล้อเล่น เราจะมายิงจุดโทษนะคะ ก็อันนี้จะเป็นหน้าของตัวอย่างเลยนะจ๊ะ อันนี้ อันนี้อะไร เกมนี้นะคะ อยู่ในค่าย EVOPLAY นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตัวอย่างเนาะ อันนี้จะให้เลือกประเทศ ส่วนอันนี้ betting แปลว่าให้เลือก bet เนาะ แล้วก็ ให้เลือก bet ปรับ bet นู่นนี่นั่น อ่ะ แล้วก็ play ก็คือวิธีการเล่นเนาะ ก็ให้กดมุมลูกศรบอลนะคะ แล้วก็กดบอลแล้วก็เตะนู่นนี่นั่น อ่ะ อันนี้ collect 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 นั่นแหละ อะไรสักอย่าง อันนี้ก็จะเป็นปุ่มกดถอนเงินนะคะ โอเค เรามารู้วิธีการเล่นกันแล้ว แล้วก็ skip ไปเลย มา ไม่ได้เลือก เลือกสัญชาติ ตุรกี ยูเครน สกอตแลนด์ เอาอะไรดี เอาอะไรดี เอาฟินแลนด์ดีกว่า โอเค มา เราจะมาปรับ bet กันนะคะ วันนี้เรามาในทุน ห้าร้อย บาทเนาะ มาปรับ bet อ่ะ ยี่สิบบาทก่อนละกัน มาเริ่ม จริงจังและไม่จริงโจ้ เราจะไม่พูดนะคะ เพราะถ้าเราพูดเขาจะได้ยินเราแล้วเขาก็จะรู้ มา อืม นะขนาดไม่พูดนะเนี่ย โอ้โห ลูกแรกก็ ออกไปเลย อือหือ ก็มาดิ มานี่ อันนี้นะคะ เราได้ลูกหนึ่งแล้วนะ เราก็จะมาลองถอน นี่ เราก็จะมากด collect ตรงนี้นะคะ ข้างล่างเนาะ ตัว S นี่ที่เป็นรูปสกุลเงิน อ่า ลูกแรกนะคะ เราเสียไป ยี่สิบบาท แล้วได้กำไรมา สิบแปด บาทเนาะ นี่ อ่ะ มา ต่อไป ลูกต่อไป ขอเพิ่มเบ็ดเป็น สามสิบ บาทนะคะ เราจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ โอเค มาค่ะ ลูกที่สอง ลูกที่สาม นั่นแหละ ลูกเท่าไหร่ก็ มา ซ้าย อื้อหือ อีกลูกหนึ่งแล้วนะคะคุณผู้ชม อันนี้เราจะยังไม่ถอน ขออีกลูกหนึ่งเนาะ แล้วค่อยถอน โอเคปะ มาหนึ่งสองสามนี่ เราต้องเป็นตัว โอ้โห ได้นะครับทุกคน นี่เราก็จะมาถอน โอ้โห ทุกคน สองลูกอะลูกละสามสิบนะคะ เราเสียไปหกสิบบาท แต่เราได้มาร้อยสิบห้าบาทเลย ถือว่ากำไรก็โอเค โอเค ยอดเยี่ยมอะก็ไม่แย่อะ อะ เราปรับเบ็ดดีกว่า ห้าสิบบาท ตอนนี้เราได้กำไรมาแปดสิบสี่บาทแล้วนะทุกคนนะจ๊ะ อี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  มาเริ่มต่อไป มันอยู่นะว่าไป มันนะ ถ้าเตะถูกอะ อื้อหือ อีกลูกนึงอะครับ อันนี้ลูกห้าสิบบาทนะคะ เราจะมาดูว่าเราได้กำไรเท่าไหร่ มากดถอน โอ้โห เก้าสิบหกบาท อันนี้ เราได้กำไรมาสี่สิบหกบาทเลยนะคะ เฮ้ย กำไรก็มาเน้นๆอยู่เด้อ มาค่ะ ลูกต่อไปเนาะ อืม อื้อหือ ทุกคน เลิศไม่ไหวอะ มาอีกลูกนึงค่ะ อือหือ ไม่เข้าเนาะ ถ้าสมมติว่าเราเตะได้ลูกหนึ่งแล้วใช่ไหม แล้วแบบเราอยากได้อีกลูกหนึ่งอะ แต่เราไม่ได้กดถอนอะ ก็เท่ากับว่าเราจะไม่ได้ถอนแล้ว อืม ก็ประมาณนี้เนาะ เกมก็ไม่ยากเลยนะคะ ผู้หญิงเล่นได้ ผู้ชายเล่นดีดี มาขวา อื้อหืองานบนนะคะ ถอนก่อนนอนๆ อันนี้เรามาเล่นเอาทุน เอ้ยไม่ใช่เอาทุน เอากำไรนะคะ มาเราจะมาเพิ่มเบ็ดเบ็ดละเจ็ดสิบห้าบาท มาเริ่ม ข้างบน หัวไปเลย ดักทางเหรอ ดักทางเหรอ นอนนอน มา มา เออ มาดิครับ อันนี้ เจ็ดสิบห้าบาท เราจะได้ทุนมันเท่าไหร่ เราจะได้กำไรเท่าไหร่ โอ้ ร้อยสี่สิบสี่บาท ครึ่งต่อครึ่งเลยนะทุกคน โอ้โห มา อุ้ยแน่นอยู่นะ แน่นอยู่นะ อย่ามาตลกนะ เนี่ย ถ้าเราเตะรัว มันจะแบบ มันจะเดาทางได้อะ มัน มันเก่งนะ ลดมาห้าสิบบาทก่อน อืม อืม อีกแล้วอะ ถือว่าเดาทางเก่งแบบ อืม มาอีกลูกหนึ่ง บอลไปเลย เราเล่น เฮ้ย เข้า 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 เมื่อกี้เป็น เมื่อกี้เป็นการหลอก แล้วโกมันก็ได้ยินเรา แต่ว่ามันตามมาทัน แต่ว่าเราเข้าโกนะจ๊ะ มา ถอน อืม ยังขาดทุนอยู่นะครับ ขออีกลูกหนึ่ง บอลไปเลยไว้ฝั่งนี้แล้วกัน เอ้ย อ่าโอเค โอเค เราสับหลอกมันไม่ได้ โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาลองเล่นให้ดูประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่ากำไรโหดอยู่นะ ถ้าแบบเออ กี่ลูกติดก็ว่าไป เพราะว่ายิ่งคูณลูกเยอะๆเรื่อยๆ มันก็จะแบบว่า ได้กำไรเยอะอยู่นะคะทุกคน ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ หวานใจพาปั่นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
Summer.